ชื่อเอนะคะเจ้าของพิซซ่าตู้นี้นะคะก็คือเป็นพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าค่ะแล้วก็ซื้อแฟรนไชส์ของเฉาก๊วยโกโบริมานะคะมาขายควบคู่กันกับพิซซ่าค่ะ อ๋อก็พอดีเห็นจากในเว็บไซต์นะคะในสื่อของ Facebook หรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าเห็นแบบ การตอบรับดีมากแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยค่ะก็เลยอยากจะลองแล้วก็ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ ค่ะก็คือที่บ้านก็คือมีแฟรนไชส์น้ำเยอะมากเลยนะคะแถวบ้านก็คือมีร้านขายน้ำแต่ว่าก็คือลองชิมดูทุกๆเจ้าแล้วก็คือพอมาลองชิมของเฉาก๊วยโกโบริก็คืออร่อยติดใจเลยตั้งแต่ครั้งแรกก็เลยคิดว่าอันนี้แหละก็คือต้องเป็นสิ่งที่เราเอามาขายกับคู่กับพิซซ่าของเราแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มากมายด้วยค่ะไม่ต้องมีหม้อต้มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เลยค่ะคือไม่ต้องเตรียมของแบบเยอะเพราะว่าคือทางแฟรนไชส์เขามีของให้เราครบอยู่แล้วแล้วถึงเวลาเราก็ขายได้เลยค่ะ ทั้งหมดเฉาก๊วยก็คือมีอยู่3สาขาค่ะ ก็ดีมากเลยค่ะ ค่ะก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยค่ะก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเอทำพิซซ่าของเอก็จะมีการคำนวณกำไรขาดทุนอะไรเงี้ยต้นทุนของเอทุกเดือนอยู่แล้วทีนี้ก็เอาตัวนี้เข้ามาเสริมเข้าไปก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้น้องๆเขาได้จากการขายน้ำตรงนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็มีค่ะเพราะว่าคือตอนนี้เอมีพิซซ่าทั้งหมด6สาขานะคะก็คือตอนนี้เอลองเอาเฉาก๊วยมาลองขายอยู่3สาขาก็คือตอนนี้ผลตอบรับดีมากเอก็เลยว่าอาจจะมีการขยายเพิ่มอีก3สาขาของเอแล้วก็อาจจะมีต่อไปอีกค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ๆเขาใจดีมากเลยแล้วก็แนะนำวิธีการหรือว่าส่งของอะไรเงี้ยติดต่อง่ายมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ